สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้เราจะมารีวิวเกี่ยวกับการใช้ไมโครโฟนประเภท Dynamic Microphone หรือว่าไมโครโฟนที่ใช้สายนะครับก็เป็นไมโครโฟนทั่วไปที่เราใช้กันนะฮะโดยเฉพาะการใช้กลางแจ้ง ไมโครโฟนรุ่น Dynamic นะครับเป็นไมโครโฟนที่มีคุณสมบัติที่ลดเสียงรบกวนได้ดีนะเวลาเราไปใช้นะแต่ว่าสำคัญคือว่าเราจะเลือกใช้ไมโครโฟนให้เหมาะกับการใช้งานอย่างไรนะครับ วันนี้ผมจะรีวิวเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ไมโครโฟน AKG รุ่น D5 นะครับ เป็นไมโครโฟน ที่เหมาะสำหรับนำมาใช้พูดนำมาใช้ร้องเพลงนะครับเพราะว่ามีย่านความถี่กว้าง นะครับตั้งแต่ 70 เฮิรตซ์ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์ซึ่งไมค์ทั่วๆไปจะไม่ค่อยถึงนะครับ อันนี้เป็นไมค์ตามท้องตลาด ก็ผมก็ติดโลโก้ไว้นะ ความถี่ของไมค์ตัวนี้ก็อยู่ในช่วง 60 ถึง 15 กิโลเฮิรตซ์นะครับถึง 15 กิโลเฮิรตซ์แต่อาจารย์นี้ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์นะ เพราะฉะนั้นความถี่ตัวนี้จะกว้างทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบว่า ไมค์ AKG กับไมค์ท้องตลาดทั่วไปคุณภาพเสียงมันต่างกันแค่ไหนนะครับจะให้คุณผู้ชมได้ชมแล้วก็ดูว่าการใช้เราจะเลือกใช้แบบไหนนะครับ ทีนี้อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับว่าไมโครโฟนที่ผม สาธิตตัวแรกจะเป็นไมค์ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ผมต่อเข้ากับ preamp นะฮะ preamp แล้วก็ ปรับเสียงทุ้มเสียงแหลมไว้ที่กลางเลยนะครับเอาไว้กลาง preamp จะช่วยให้การขับเสียงได้ดีขึ้นนะครับทำให้การทำงานของไมค์เสียงชัดเสียงใสขึ้นนะแนะนำให้ใช้นะครับมีใช้ก็ดีนะฮะรุ่นนี้นะ เป็น preamp มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ เราจะมาทดสอบฟังเสียงกันนะครับ ผมพ่วงเข้ากับโน้ตบุ๊กนะครับ ต่อ สัญญาณ output จาก preamp ตัวนี้นะครับมาที่ input ที่ช่องไมค์ของโน้ตบุ๊กนะครับเราจะมาฟังเสียงกันนะครับว่า เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 อันนี้เป็นไมค์ ราคาไม่แพงนะครับ ตามท้องตลาด อันนี้เป็นไมค์ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ทดสอบเสียง 1 2 3 4 5 สวัสดีครับโลเทสสวัสดีครับ 1 2 3 4 5 อันนี้คือไมค์ ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ฮัลโหลทดสอบเสียง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบเสียง นะครับนี่คือเสียงจากไมโครโฟน AKG รุ่น D5 นะครับมันจะเห็นความต่างนะฮะเพราะฉะนั้นการเลือกใช้ไมค์นะครับก็ ขึ้นกับดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับว่าจะเลือกรุ่นไหนดีนะฮะ ก็เลือกมาใช้งานตามที่เราต้องการนะครับถ้าหากสนใจรุ่น AKG รุ่นนี้นะครับก็ทักแชทมาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวร้องเพลงนะครับ โดยใช้ไมค์ AKG รุ่น D5 รุ่นนี้นะครับ คุณภาพเสียงจะเป็นยังไง
พี่เอาหัวใจ มาให้พิจารณา ตรวจดูก็จะรู้ว่า หัวใจพี่ไม่หรือเก่า มีบุบสลาย เสียหายส่วนใดหรือเปล่า หรือมีรอยแตกร้าวผิดท่าก้าวหลอกตาตรงไหน สี่ห้องหัวใจ พี่นี้ยังคงไม่เอี่ยม เป็นใจแท้มิใช่ใจเทียม ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมลวดลาย มีแต่ความรัก เปี่ยมล้นจนเต็มห้องใจ พี่ยินดีมอบให้ โปรดรับไว้พิจารณา เมื่อไรจะรับ เมื่อไรจะรู้ หรือมีแฟนอยู่ ก็จงให้รีบบอกมา หรือถ้ายังโสด ได้โปรดจงคิดเมตตา ช่วยสละเวลาพิจารณาหัวใจให้ที พี่เอาหัวใจ ฝากไว้เพื่อรอคำตอบ พี่พร้อมให้เธอทดสอบ ข้างในห้องหัวใจพี่ หากว่าน้องยังมองเห็นค่าความดี พี่ก็พร้อมจะมอบชีวี ถ้าคนดีพิจารณา เมื่อไรจะรับ เมื่อไรจะรู้ หรือมีแฟนอยู่ ก็จงให้รีบบอกมา หรือถ้ายังโสด ได้โปรดจงคิดเมตตา ช่วยสละเวลาพิจารณาหัวใจให้ที พี่เอาหัวใจ ฝากไว้เพื่อรอคำตอบ พี่พร้อมให้เธอทดสอบ ข้างในห้องหัวใจพี่ หากว่าน้องยังมองเห็นค่าความดี พี่ก็พร้อมจะมอบชีวี ถ้าคนดีพิจารณา